ฟ้าให้โชคใหญ่4วันเกิด เตรียมเป็นเศรษฐีไฟแรง วาสนาหนุนนำ รับของขวัญชิ้นโตแบบจุกๆ อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ คุณจะต้องเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดี และมีมาตรฐานอยู่แล้ว แต่คุณจะได้อะไรแบบที่คุณเกินคาดฝันอย่างแน่นอน ความสำเร็จจะปรากฏเด่นชัดขึ้น สิ่งต่างๆ และข่าวดีจะมีเข้ามารัวๆ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นทันตาเห็น ค้าขายมั่งคั่งร่ำรวย มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีเส้นทางชีวิตที่ก้าวหน้ามากกว่าเดิม อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร เรื่องที่โดดเด่นของคุณเป็นเรื่องการงาน ปังแบบขีดสุด และจะได้ดิบได้ดี เพราะศักยภาพตัวคุณเอง รวมไปถึงจะมีแรงผลักดันจากองค์กรใหญ่ๆ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นงานโดดเด่นมาก ขอให้คุณพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง จะมีโอกาสรับทรัพย์มากล้น อันดับ3สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ชีวิตมีการเติบโตและมั่นคงอย่างรอบด้าน แต่จะได้อะไรมาก็ต้องด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง อาจจะไม่มีโชคช่วยเหลือหรือรับรอย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการขับเลือก และคุณจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง และการเงินก็จะดีขึ้นตามลำดับ มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ชีวิตหลังจากนี้รวยเงินรวยทอง สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดวงชะตาของคุณนั้นโดดเด่นในเรื่องของความเมตตา โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านจะให้ความรักและความเมตตา คอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตของคุณ ทำให้ดวงชะตาไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆมาขวางกั้น จะมีเส้นทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ดวงชะตาจะได้หยิบจับเงินก้อนโตภายในเร็ววันนี้อีกด้วยอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ